10 โมงเช้าไปจนถึง 1 ทุ่มเลยค่ะ
นั่นเอง
อะไร
ซึ่ง
คันนั้นน่ะมันดึงกันหรือว่าอะไรไง
สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหาน
ฮะ
คันนั้นน่ะนั่นน่ะคันนู้นนั่นเองน่ะ
ครนะคะ ยังได้จัดเรือโดยสารให้บริการ
คันนั้นน่ะ
นี่
ประชาชนฟรีด้วยที่ท่าเรือราชดำเนินนอกไปจนถึงท่าเรือหัวลำโพง
คันนี้ นี่คันที่สองของนั่นเองเหรอ นี่แหละนั่นน่ะนั่นน่ะ
ครับ
โดยเรือจะออกทุกๆ
เห็นแล้วเหรอ
20 นาทีตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่งค่ะ
ก็มันที่นี่มันกระดิกด้วยว่ามันป่าไปก็หรือว่าจะได้
สนใจก็ ไปเลือกซื้อหาพันไม้กันได้แล้วก็ปลาสวยงาม
มันเกี่ยวกัน
น้องพอมา
ด้วยค่ะ
ค่ะก็ดูพันไม้กันไปแล้วปลาสวยงามกันไปแล้วนะคะ
นี่มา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 นี่ ครับป่ามานี่
เอาฝาขึ้นได้ก่อนฝาขึ้นก่อน
ไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของสินค้าโอท็อปกันบ้างนะคะคุณปัทมาพรคะซึ่งทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ค่ะก็ได้เปิดช่องทางด้านการ
โอ้
โอ้ย
ตลาดแล้วก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ในเรื่องของสินค้าจากภูมิปัญญาไทยนะคะให้เป็นที่รู้จัก
มิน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 ไปอีก ดึงมาดึงดึงดึงมา เอออ่ะ นี่เดี๋ยว
ในระดับสากลค่ะทั้งนี้เพื่อที่จะรองรับในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยค่ะ
โอ้ยอะไรกัน มันติดคันนี้ได้
นายสมศักดิ์พนิชยกุลผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์นะคะเปิดงานที่
อ้าวนี่
มหกรรมสินค้าโอท็อปไทย
มันดึง
Best of OTOP Festival 2015 ครั้งที่ 5 ค่ะ
มันดึงกันกะ
ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 18 มิถุนายน
ป่ามันปลาบิน
ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า สาขาศาลายาจังหวัดนครปฐม เพื่อขยายช่องทางการตลาดภายในประเทศ ให้สินค้าโอท็อปจับอยู่ในระดับพรีเมียม และเชื่อมโยงเครือข่ายการค้า รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้ประกอบการพัฒนามาตรฐานสินค้า เพื่อสร้างราย